เอาละครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะริสกี้กับห้องผมนะวันนี้ที่ผมมาอัดคลิปนี้นะเพื่อจะมาทำการ unbox นะฮะเจ้านี่เลยครับนี่ มันเป็นกล่องนะฮะกล่องจากร้านเซสนะฮะ มันต้องแก้ไว้เฮ้ย จะแก้ไงวะ มันไม่ถนัดด้วยนะ แป๊บแป๊บ <coughs> โอ้ย คือว่าทุกส่วนของบ้านนี่แบบใช้ประโยชน์ได้หมดอ่ะนำนำ เดี๋ยวนะ ได้แล้วได้แล้วนี่แหละ มันต้องงี้ step ชาวเกมเมอร์เอาไอ้เหี้ยมันยังมีอีกไว้เฮ้ยเงื่อนจังไรวะแค่แกะกล่องกูก็ยากแล้วนะเนี่ย มงมีดโอ้ไม่ต้องใช้ครับระดับผมเนี่ยนะฮะ เละหมดเลยเหี้ย โอเค มันจะเปิดยังไงกันนะ ต้องมีมีดครับ ส้อมก็ได้ครับโอ้โหห้องกูแบบสุดยอดอะนะฮะนี่ เป็นการ unbox ที่perfect นะฮะ มีที่เดียวในโลกครับผมการ unbox ใช้ส้อมนะฮะ ได้ยังวะ มันแกะยังไงเนี่ยกูยังไม่รู้เลยเนี่ย ถ้ากูมีมีดนี่คือสบายอะใช่ไหม งั้นกูต้องมีมีดใช่ไหม มันทัดก็ได้วะ ใช่ทำไมกูไม่ลอกไปเลยวะ เหี้ย กูโง่ โอ้โห นี่เลยครับได้แล้วเนี่ย นะ ตอนนี้กูไม่โง่แล้ว บรรลุแล้ว บรรลุ ได้แล้ว เปิดแล้ว ปื๊ด นี่ พระเอกเราอยู่ในนี้ครับ นี่ เรามาทำการ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ที่หน้าร้านทศของเราไปก่อนนะฮะ เอ้ย นี่ ตุ๊กตาวันวาเลนไทน์เมียซื้อให้ครับ บอกทำไมไม่รู้ บอกไว้เฉยๆ เฮ้ย มันจะอยู่ตรงนี้ได้ไง โห เพิ่งจัดเตียงใหม่ ตอนนั้นมันอยู่บนเตียงครับจริง แกะแม่มือ สะบัด <laughs> เดี๋ยวให้เกียรติเขาหน่อย ให้เกียรติเขาหน่อย นี่ ตกลงกูจะถนัดข้างซ้ายข้างขวากันแน่วะเนี่ยฮะ แบบมันผัดๆกันอะ นี่ไอ้เนี่ยเคยเล่นนะที่มันแบบปุ๊บปี้ปุ๊บปี้อะ นี่ปุ๊บปี้ได้นะ ปุ๊บปี้ปุ๊บปี้นะฮะ เอาไปเหยียบเล่นได้เนี่ย แต่ว่าตอนนี้โตแล้วนะฮะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ เด็กๆก็เคยเล่น หมดยังวะ ยังไม่หมด นี่โห นี่เป็นไงสวยไหม งดงามมากเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด สวยงามมากเลยนะฮะ สำหรับอะไรวะเนี่ย สำหรับความบันเทิงภายในบ้าน เอ้ย ภายในบ้านเท่านั้นนะฮะ ห้ามใช้ในเชิงพาณิชย์นะฮะ ไอ้เหี้ยงงครับ นี่ราคา 1,699 บาทนะจ๊ะ นี่ Crysis 3 นะฮะ โอ้โห เกมนี้นี่แบบมาแรงเลยนะ เปิดพลาสติก นะ อุปกรณ์นี้ แบบอุปกรณ์การเปิดนี่คือแบบ รู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะฮะเพราะว่าแม่งมันนี่ สวยงามมีแผ่นหนึ่งนะฮะเป็นแผ่น DVD เอ้ยDVD เลยนะฮะมันมีดิสเดียวเอ้ย2ดิส มันมี2แผ่นนะฮะเนี่ยมีดิส1แล้วก็ ดิส1แล้วก็ดิส2นะฮะ นี่การดีไซน์แผ่นออกมาสวยงามมากเหมือนกันป่าวะเหมือนนะฮะเหี้ยตาฝาดนะนึกว่าไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็มีคู่มือนะฮะ คู่มือนะฮะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะไอ้เหี้ยกูจะอ่านออกไหมเนี่ย ก็ไม่มีภาษาไทยนะฮะก็นะอินเตอร์อะไรทำนองนั้น นะครับผมโอเคก็แค่นี้ไงไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ เอาไว้ติดตามผลงานแล้วกันนะฮะ Crysis 3 นะ เอาละเดี๋ยวก่อนจากการนี่ผมจะทำอะไรให้เป็นขวัญตานิดนึงนะฮะมันไม่ใช่ขวัญตาหรอกมันเป็นอะไรแบบเพลินๆกากๆกินเกียร์เน่เจ้านี่ครับผมมันคือที่ห่อนะฮะห่อไอ้เจ้า Crysis 3 Hunter Edition นะผมโอ้โหเรียกซะเต็มยศเลยนะนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยมันนี่ต้องมุมนี้ คือเพลินกูอ่ะคือกูเพลินอ่ะนวดตีนครับนวดตีน เนี่ยผมลงเสร็จแล้ว Crysis อ่ะ เดี๋ยวให้ดู แป๊บหนึ่ง เหรอ อันนี้ intro ยังไม่เสร็จนะฮะดู กากนะอันนี้ยังไม่เสร็จนะของพี่ออยลอเบเกอร์นะฮะเขาฝากให้มาทำ เนี่ยเปิด Origin นี่มาแล้วนะ Crysis 3 นะ เจ๋งมาละเจ๋งมาละเจ๋งมาละนั่นแหละ แค่นี้แหละไปนะบาย